รู้จักกันสมาย ชนกันต์ที่หลายคนอยากรู้จัก กันสมายมีชื่อจริงว่าชนกันต์ อาภรณ์สุทธินันท์เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2539 ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร ส่วนสูง 182 เซนติเมตร ทางด้านการศึกษา กันสมายจบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ กันสมายเป็นที่รู้จักจากการที่เขาได้มีผลงานจากการเล่นซีรีส์ Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบซีซั่น1และซีซั่น2 หลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นนักแสดงในสังกัด GMMTV โดยผลงานที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง คือซีรีส์ Sodas the Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่งและ Sodas the Series และอีกผลงานเด่นของกันสมายคือการรับบทเป็นบอสในซีรีส์ Together the Series เพราะเราคู่กัน ปัจจุบันกันสมายผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ นอกจากเรื่องงานในวงการบันเทิงกันสมายยังมีความสนใจทางด้านแฟชั่นมากๆ โดยเขาก็ได้ต่อยอดความชอบมาเป็นธุรกิจทำแบรนด์ของตัวเอง ซึ่งเน้นเสื้อผ้าแนวสตรีทแฟชั่นเป็นหลัก และเขายังมีร้านสักอีกด้วย